ข้อ 91 รสชาติ สีสัน รักใคร่ ควรใช้คำในข้อใดเติมในช่องว่างข้างต้น จึงจะได้ความหมายถูกต้องดี ข้อ 1 กลมกล่อม กลมกลืน กลมเกลียว ข้อ 2 กลมกล่อม กลมเกลียว กลมกลืน ข้อ 3 กลมกลืน กลมกล่อม กลมเกลียว ข้อ 4 กลมเกลียว กลมกลืน กลมกล่อม เขาถามว่าข้อใดควรที่จะใส่ลงไปในช่องว่างข้างต้นถูกปะน้องก็พูดถึงเลยข้อ 1 รสชาติ พี่ถามว่าปกติรสชาติเราใช้คำว่ากลมกล่อม กลมเกลียว หรือกลมกลืนนะ ต้องใช้คำว่ากลมกล่อมถูกไหม เพราะกลมกล่อมเนี่ยมันหมายความว่ารสชาติเนี่ยมันเข้ากันพอดี ใช้กับความหมายในเชิงว่าอาหารนี้รสชาติกลมกล่อมนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใส่กลมกล่อมตรงคำว่ารสชาติ แต่สีสันล่ะ สีสันเราก็เหลือแค่กลมกลืนกับกลมเกลียว ปกติสีสันเราใช้คำว่ากลมกลืนหรือกลมเกลียวนะ กลมกลืนถูกไหมคือบอกอุ้ยสีนี้กลมกลืนกันจังเลยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือผสมกันได้พอดี ความหมายของอันนี้ก็คือต้องใส่คำว่ากลมกลืน แต่รักใคร่ เวลาเรารักใคร่กันเราใช้คำว่าเป็นกลมเกลียวใช่ไหม เพราะว่าคำว่ากลมเกลียวเนี่ยหมายความว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น ประโยคนี้ที่สมบูรณ์เราต้องได้ว่าเป็นรสชาติกลมกล่อม สีสันกลมกลืนและรักใคร่กลมเกลียว ก็จะกลายเป็นกลมกล่อม กลมกลืนและกลมเกลียว ซึ่งตรงกับช้อยข้อ 1 นะคะ สรุปนะโจทย์ข้อนี้เขาให้เราเอาคำไปเติมในช่องว่างข้อที่เหมาะสมก็ต้องตอบข้อ 1 นั่นเองค่ะ ข้อ 92 เดี๋ยวพี่จะอ่านคำประพันธ์อันนี้ให้น้องฟังแล้วตอบคำถามนะคะ เลี้ยงสัตว์เมืองเครื่องแบบมันแวะกัด เลวกว่าสัตว์กว่าเศษพวกเปรตผี สัตว์อุบาทชาติชั่วตัวอัปรี เป็นการีจัณฑาลกินบ้านเมือง เขาถามว่ากลบทนี้เด่นในด้านใดมากที่สุด ข้อ 1 แนวคิด ข้อ 2 จินตนาการ ข้อ 3 อุปมาโวหาร ข้อ 4 อารมณ์ความรู้สึก น้องจากคำข้างต้นเนี่ยน้องลองอ่านดูนะ ใช้คำแรงๆทั้งนั้นเลยจริงป่ะ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวพี่กลับมาที่กลอนนิดนึงนะ เลี้ยงสัตว์เนี่ยมันแบบแวบกัด โหเลวกว่าเศษพวกเปรตผีสัตว์อุบาทชาติชั่วตัวอัปรีเป็นกาลีจันทานโอ้โหคำแต่ละคำแรงๆทั้งนั้นเลยและคำพวกนี้ความหมายไปในแนวเดียวกันคือความหมายในแง่ลบพอเอาคำมารวมกันเยอะๆเนี่ยเขาต้องการเสนอให้ถึงอารมณ์ว่าแบบมันแย่จริงๆนะอารมณ์มันรุนแรงในแนวลบจริงๆเพราะฉะนั้นเขาถามว่าโจทย์ข้อนี้โดดเด่นในด้านไหนข้อ1แนวคิดหรือเปล่าข้อนี้ไม่ได้โดดเด่นในด้านแนวคิดเพราะพูดถึงในเชิงเดียวถูกป่ะพูดถึงว่าสัตว์เนี่ยที่มันไม่ดีมันเป็นยังไง อันนี้ก็ไม่ใช่แนวคิดส่วนจินตนาการเขาไม่ได้เล่าถึงแบบโอ้โหมีม้านิลมังกรมีเมืองสวรรค์มีนู่นมีนี่เขาไม่ได้เล่าถูกป่ะมันเป็นแค่บอกให้ชัดๆเลยว่าอารมณ์ไหนไม่ได้พูดถึงจินตนาการเลยส่วนข้อ3อุปมาอุปไมยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยเพราะว่าอะไร การอุปมาอุปไมยเนี่ยนะเขาไม่ได้พูดถึงเลยว่าเปรียบเสมือนเหมือนดังนู้นเหมือนดังนี้อันนี้ไม่มีการเปรียบเทียบเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้เน้นในเรื่องของการอุปมาโวหารแต่สิ่งที่ข้อนี้เน้นคือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคำไหนๆเนี่ยก็ชี้ไปในด้านเดียวกันหมดเลยแถมแต่ละคำเป็นคำแรงๆทั้งนั้นเลยจริงป่ะเพราะฉะนั้นเขาถามว่ากลบทนี้เด่นในด้านไหนน้องก็ต้องตอบข้อ4คือเด่นในด้านของอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองค่ะ ข้อ 93 จงเลือกคำที่เหมาะสมที่สุดเติมในบทประพันธ์ต่อไปนี้ ชื่อว่าไทยให้จุดๆใช่เป็นทาสเอกราชอย่าให้จุดๆหมิ่นถึงถูกเชือดเลือดไทยจนไหลลินยอมสูญสิ้นชีพนี้จุดๆเพื่อ จุดๆไทย ข้อนี้เขาถามว่าการที่เราจะเอาคำลงไปคือเราต้องเอาคำอะไรลงไปใส่ถูกไหมนี่คือช้อยนะ ข้อ1เห็นใครพลีแก่ข้อ2เห็นใครมาพลีเพื่อข้อ3เห็นใครมามีเพื่อข้อ4ใจใครเขามีให้ น้องดูเลยนะเขาถามว่า คำอะไรที่เหมาะสมถูกไหมที่จะใส่ลงไปในบทประพันธ์ต่อไปนี้ก็เริ่มต้นเลยว่าชื่อว่าไทยจุดๆใช่เป็นทาส พี่ถามว่าคำว่าไทยตัวเนี้ยให้จุดๆใช่เป็นทาสเราควรจะเติมคำอะไรลงไปเอ่ย 1. ชื่อว่าไทยให้เห็นใช่เป็นทาสชื่อว่าไทยใจใช่เป็นทาสเอ๊ะมันก็ยังได้ทั้งคู่ถูกไหมอ่ะข้ามไปก่อนดูซิมีคำอะไรได้อีก เอกราชอย่าให้หมิ่น อย่าให้ใครหมิ่นหรือให้ใครมาหมิ่นหรือให้ใครเขาหมิ่นไม่น่าจะใช่ใครเขาหมิ่นถูกปะ เพราะว่าถ้าน้องนับ1 2 3 4 5 6 7 8มี8พยางค์1เอกราชอย่าให้ ใคร หมิ่นมัน7เองถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีอีก2พยางค์ถึงจะเป็น8เพราะนี้คือกร8ถูกไหมคะมี8 8 8 8เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นอะไรเอ่ย ก็ควรจะเป็นใครมาหมิ่นถูกไหมเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้แล้วว่าอ๋อ ชื่อว่าไทยอย่าให้ใครอย่าให้เห็นใช่เป็นทาสเอกราชอย่าให้ใครมาหมิ่น ถึงถูกเชือดเลือดไทยจนไหลลินยอมสูญสิ้นชีพนี้ ยอมสูญสิ้นชีพนี้ไทยจุดจุดไทยแสดงว่าตรงนี้อีกก็อีก2พยางค์ถูกไหมควรจะใส่คำว่าอะไรดีระหว่างยอมสูญสิ้นชีพนี้พลีเพื่อไทยหรือมีเพื่อไทย ปกติคำว่าเวลาเรามีชีวิตเพื่ออะไรเนี่ยในทางกวีหรือในทางที่เป็นทหารเก่าๆนิดนึงเขาจะใช้คำว่าพลีถูกไหมเพราะเราต้องเคยได้ยินคำว่าพลีชีพพลีชีพแปลว่าเรามีชีวิตเพื่อเขาเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ควรใช้คำว่าพลีมากกว่าคำว่ามีถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าน้องเติมคำลงไปครบน้องก็จะได้บทประพันธ์ที่สมบูรณ์ทั้งหมดอ่านว่า ชื่อว่าไทยให้เห็นใช่เป็นทาสเอกราชอย่าให้ใครมาหมิ่น ถึงถูกเชือดเลือดไทยจนไหลรินยอมสูญสิ้นชีพนี้พลีเพื่อไทยข้อที่เหมาะสมในการที่เอา3คำนี้ลงไปใส่ก็คือตรงกับช้อยข้อ2นั่นเองถูกไหมมีคำว่าเห็นใครมาแล้วก็พีเพื่อในส่วนข้ออื่นไม่ใช่นะไม่ใช่ทั้งในแนวของความไพเราะภาษาแล้วก็จำนวนพยางค์ที่ใส่ลงไปให้ครบกับกร8เพราะฉะนั้นข้อที่ตอบข้อ2นะคะ ข้อ 94 สำนวนในข้อใดมักใช้ในทางปฏิเสธข้อ 1 เป็นบ้านเป็นหลังข้อ 2 เป็นปรี่เป็นขุยข้อ 3 เป็นโล้เป็นพรายข้อ 4 เป็นวรรคเป็นเวรอ่ะเขาถามถูกไหมว่าข้อใดเนี่ยควร เขาใช้ในเชิงของการปฏิเสธ น้องก็นึกก่อนว่าเวลาเราพูดเนี่ยสำนวนแต่สำนวนหมายความว่ายังไงอย่างเช่นข้อ 1 เป็นบ้านเป็นหลัง คำว่าเป็นบ้านเป็นหลังหมายความว่ายังไงไม่ใช่เป็นบ้าเป็นหลังแบบเป็นบ้านหลังๆนะ คำว่าเป็นบ้า ไม่มีนอหนูนะขอโทษทีค่ะเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ยหมายความว่า เขาเนี่ยเอาจริงเอาจังเกินไปอย่างเช่นโอ๊ยดูนายคนนั้นนี่มันทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลยทำทั้งวี่ทั้งวันเลยอันนี้คือความหมายของคำว่าเป็นบ้าเป็นหลังคือทำเยอะเกินไปเอาจริงเอาจังเกินไป ส่วนข้อ2คำว่าเป็นปี่เป็นขลุ่ย เป็นปี่เป็นขลุ่ยน้องนึกภาพดูนะเวลาในวงดนตรีปี่กับขลุ่ยเขาต้องทำงานร่วมกันถูกไหมเป็นปี่เป็นขลุ่ยเขาก็เลยเป็นการเปรียบเทียบว่าโอ้เขาเข้ากันได้ดีเลยเนาะสองคนนี้เนี่ยคนนึงพูดแย้งคนนึงก็ช่วยกันสนับสนุนเนี่ยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยอันนี้คือความหมายของการ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนั่นเองส่วนข้อ3เป็นโล้เป็นพายเป็นโล้เป็นพายคือโอ้เอาการเอางานดีเนาะทำงานเป็นโล้เป็นพายเลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องสังเกตข้อ1ข้อ2ข้อ3เนี่ยส่วนใหญ่เป็นความหมายในเชิงบวกหมดเลยถูกไหมโอ้อะไรก็จริงจังอะไรก็เข้าการทำงานเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ถ้าน้องมาดูข้อ4เป็นวรรคเป็นเวรเป็นวรรคเป็นเวรแปลว่าอะไรโอ้ไม่รู้มันเป็นวรรคเป็นเวรอะไรของเรา งานการไม่จบไม่สิ้นสักทีก็คือคำว่าเป็นวรรคเป็นเวรเนี่ยหมายความว่าแบบเยอะแยะไม่จบไม่สิ้นสักทีอย่างเช่นพวกเราเนี่ยทำงานกันเป็นวรรคเป็นเวรไม่เคยได้หยุดเลยความหมายมันเชิงในแง่ลบถูกไหมข้อนี้แหละที่เป็นความหมายในเชิงปฏิเสธข้อเดียวเลยเพราะฉะนั้น4ข้อเนี้ยเขาถามว่าข้อใดเป็นความหมายในเชิงปฏิเสธน้องก็ต้องตอบข้อ4โอเคไหมส่วนข้อ1 2 3เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นความหมายในแง่บวกคือขยันจริงจังตั้งใจเข้ากันอะไรประมาณเนี้ยส่วนข้อ4ความหมายคำว่าเป็นวรรคเป็นเวรมันความหมายแบบติดลบนิดๆว่าแบบงานมันเยอะจริงๆนะไม่จบไม่สิ้นเลยเพราะฉะนั้นข้อที่ตอบข้อ4นะคะ ข้อ 95 ข้อใดใช้ลักษณะนามผิด ข้อ 1 พระภิกษุ4รูปขึ้นไปบนศาลาแล้ว ข้อ 2 ต้องใช้ลวดอีกกี่ขดถึงจะขึงราวตากผ้าได้ ข้อ 3 ช้างป่าโขงนั้นมีแม่ช้างกับลูกช้างรวมกันได้4เชือก ข้อ 4 ต้นไผ่ที่ขึ้นอยู่ท้ายสวนมีอยู่หลายกอ เก็บหน่อไม้ขายได้สบาย ข้อนี้เขาถามถูกไหมว่าข้อใดเป็นการใช้ลักษณะนามที่ผิด น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าลักษณะนามเนี่ยเป็นคำที่อยู่ข้างหลังคำนาม คือเวลาเราเรียกจำนวนเนี่ยเราก็ต้องรู้ถูกไหมว่าลักษณะนามของคำนามนั้นๆคืออะไร ลักษณะนามในข้อนี้มีอะไรบ้าง มีคำว่ารูป ขด เชือก แล้วก็ กอ ถูกไหม น้องก็เริ่มไล่ทีละอันเลย พระภิกษุ4รูป พระภิกษุใช้เป็นรูปถูกไหม ถูกปะ สิ่งที่พี่อยากให้น้องจำได้ก็คือ ถ้าพระภิกษุสามเณรใช้เป็นรูป แต่ถ้าเป็นพระพุทธรูป พระพุทธรูปต้องใช้เป็น องค์ถูกไหม ถึงแม้จะมีคำว่ารูปแต่ไม่ใช้รูปนะ ต้องใช้เป็นองค์ โอเคนะ ส่วนข้อ2 ต้องใช้ลวดกี่ขด ลวดกี่ขดถูกไหม ถูก เพราะว่าเวลาลวดเนี่ยเราจะมัดเป็นขดๆอย่างนี้ถูกปะ เราก็เลยเรียกว่าขด อันนี้ถูกต้องอีกเหมือนกัน ส่วนข้อ3 ช้างป่า โขงนั้น คำว่าโขงถูก โขงคือการรวมกลุ่มถูกไหม แต่ผิดตรงไหนเอ่ย ผิดตรงที่แม่ช้างกับลูกช้างรวมกันได้4เชือก เพราะว่าอะไร ตัวช้างป่าเนี่ยคำลักษณะนามของช้างป่าเราต้องใช้เป็นตัวถูกเปล่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาพูดว่าช้างป่าแล้วใช้เป็นเชือกข้อนี้ก็ผิด สิ่งที่น้องต้องจำให้ได้นะว่า ช้างป่าต้องใช้เป็นตัว แต่ถ้าช้างบ้านหรือช้างที่เราเห็นกันเนี่ยที่เลี้ยงกันอยู่เนี่ยต้องใช้เป็นเชือกโอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดส่วนข้อ4ล่ะ การที่บอกว่าต้นไผ่มีอยู่หลายกอถูกไหมถูก เพราะว่าไอ้ที่เป็นขึ้นเป็นหน่อหน่อกอกอเนี่ยคือเรียกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูก สรุปอีกทีนึงเขาถามข้อใดใช้ลักษณะนามผิด ลักษณะนามคือคำที่ใช้ลงท้ายคำนามเวลาเราเรียกจำนวนถูกไหม ที่เราก็ดูว่าการใช้อะไรที่ผิดก็คือข้อ3ถูกไหม คือช้างป่าต้องใช้เป็นตัว ส่วนช้างบ้านต้องใช้เป็นเชือก สิ่งที่พี่อยากให้น้องรู้จักอีกก็คือ พระพุทธรูปต้องใช้เป็นองค์ แต่ถ้า พระสงฆ์หรือเณรต้องใช้เป็นรูป อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือธูปต้องใช้เป็นดอก แต่ถ้าเทียนต้องใช้เป็นเล่ม ดินสอต้องใช้เป็นแท่ง ปากกาต้องใช้เป็นด้าม อันนี้คือความเหมือน แต่ว่ามันคือความต่างกันปนอยู่ในนั้นถูกไหม อันนี้ก็คือสิ่งที่น้องๆควรรู้ฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ผิดคือข้อ3นะคะ